มีนกดูวาวนกกาวาวอยู่สองตัวมันร้องดีแท้ แต่ดึกตัวนะ นกแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เขาก็มี ภาษามีเสียง แต่ละอย่างแต่ละอย่างต่างกันไป แต่ภาษาเสียงของนก แต่ละอย่างเขารู้เรื่องเขารู้ภาษากัน ภาษาสัตว์อื่นๆทั้งหมด การรู้ภาษา ของสัตว์อื่นทั้งหมด จะรู้เรื่องเท่ามนุษย์ไม่ได้ มนุษย์รู้เรื่อง รู้ภาษา มีภาษา สื่อสารได้ดีกว่าสัตว์อื่นๆพระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่อง สัตว์มนุษย์เป็นสัตว์เลิศ และพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่จะได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องอาศัยร่างกาย ที่สมมุติกันเรียกว่ามนุษย์นี้ จึงสามารถที่จะยัง สัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาสัมโพธิญาณ ให้เกิดขึ้นได้สัตว์อื่นๆแม้แต่ เทพเทวดาอินทร์พรหม ก็ไม่สามารถที่จะยังความเป็นพระพุทธเจ้า ให้เกิด ขึ้นในโลก เลยพระพุทธเจ้า จึงทรงตรัสว่า สัตว์ทุกอย่างในโลก ที่เกิดตายเกิดแก่เจ็บตายสัตว์มนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่เลิศที่สุด บรรดาเรา ได้ของเลิศที่พระพุทธเจ้าท่านทรงรับรอง ให้พากันรักษา สมบัติที่เลิศที่พระพุทธเจ้าท่านทรงรับรองนี้ไว้ให้ดี มีกายรักษาไว้ให้ดี มีวาจามีคำพูดรักษาไว้ให้ดี มีจิตใจความนึกคิด รักษาไว้ให้ดี ให้การกระทำทางกายการกระทำทางวาจาการกระทำทางใจ อยู่ในขอบเขตของความชอบธรรมเป็นธรรมยุติธรรม ความชอบธรรมเป็นธรรมยุติธรรมนี่ละ เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล หรือเรียกว่ารักษากายของเราไว้ให้ดี รักษาวาจาของเราไว้ดีแล้วรักษาจิตใจของเราไว้ดีแล้ว และให้พากันพยายามรักษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ความดี จะมีขึ้นจะเกิดขึ้นอาศัยการกระทำอาศัยความพยายาม ถ้าหากว่าไม่มีการกระทำไม่มีความพยายามความดี จะเกิดจะมีขึ้นไม่ได้ ตรงกันข้ามกับความไม่ดีความชั่วไม่ต้อง รักษาไม่ต้องพยายาม เหมือนกับบ้านเรือนที่สกปรกไม่ต้องเรือนที่สกปรกไม่ต้องไปพยายามให้มันสกปรก ที่อยู่ที่อาศัยไม่ต้องไปพยายามให้มันรุงรัง นี่ลานวัดลานบ้าน ห้องน้ำห้องส้วมไม่จำเป็นต้องการให้มันรุงรังสกปรก ถ้าหากว่าไม่รักษาแล้วมันสกปรกเอง ความชั่วหรือว่าบาปอกุศลก็เหมือนกันไม่ต้องไปพยายามให้มันเกิด ปล่อยไปแล้วมันเกิดเองมันเป็นเอง ส่วนความดี ต้องมีความพยายาม นี่ ความดีจึงเกิดจึงเป็นจึงมีขึ้นเป็นสมบัติของเรา และความดีนี่เป็นสมบัติที่ จะสร้างสรรค์เราให้สูงส่งขึ้น ความชั่วก็เป็นสมบัติของเราเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าท่านว่าสมบัติชั่ว สมบัติชั่วมีแต่ที่จะสร้างคนทำคน ให้มีสมบัติชั่วนั้นเป็นคนชั่วขึ้นมาทั้งคน เป็นชั่วคนชั่วขึ้นมาเพราะการไม่รักษา กายวาจาใจไว้ให้ดีปล่อยกายปล่อยวาจาปล่อยใจ นี่ในที่สุดปล่อยมันก็กลายเป็น เต็มไปด้วย ความชั่วเหมือนกับบ้านช่อง ปล่อยไม่รักษามันก็เต็มไปด้วยของสกปรกรกรุงรัง เราได้ของประเสริฐเราได้สมบัติเห็นได้ของเลิศมา ด้วยกันทุกคนแล้วให้พากันตั้งใจรักษา สมบัติที่ประเสริฐสมบัติที่เลิศนี้ให้คงไว้ ถ้าหากว่าเราไม่รักษาสมบัติที่ดีที่เลิศอาจจะ มีแต่ที่จะเสียไป เพราะร่างกายที่เป็น ร่างกายที่ เป็นที่อยู่ที่อาศัยของจิตใจในโลกมีอยู่มาก ถ้าหากว่าเรารักษาร่างกายความเป็นมนุษย์ของเราไว้ไม่ได้ ร่างกายอื่นๆก็มีดินร่างกายสัตว์อื่นๆก็มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะรักษาร่างกายที่เป็นมนุษย์ เราก็จะต้องได้สมบัติคือร่างกายที่สมมุติว่าเป็นสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่มนุษย์เพราะจิตใจของเราเหมาะสมอยู่ในสภาพร่างกายนั้นๆ ร่างกายของเรารัก ในเมื่อเรารักษาจิตใจไว้ให้ดีร่างกายที่เป็นมนุษย์นี่ก็มีความเหมาะสม นี่เหมาะสมกับจิตใจของเราที่มีคุณธรรม ที่มีศีลมีธรรมที่มีบุญมีกุศล ให้พากันรักษาจิตใจของเรานี่ให้สมบูรณ์ด้วยความดี สมบูรณ์ด้วยบุญด้วยกุศล ถึงว่า การเกิดการแก่การตายของเราจะมีไปอีกยาวอีกนาน ในเมื่อเราสมบูรณ์ด้วยบุญด้วยกุศลเกิดที่ไหนก็มีแต่สมบูรณ์ด้วยสมบัติที่ดี นี่ ไปเกิดที่ไหนก็สมบูรณ์ด้วยสมบัติที่ดี กายสมบัติก็เป็นกายที่สมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นี่ รูปสมบัติก็เป็นรูปที่ว่า สะอาดสะอ้าน มี สามีมีภรรยาก็มีสามีภรรยาที่ ดี จึงว่าในเมื่อเรามีความดีมีบุญมีกุศลแล้ว เรามีโอกาสที่จะเจอมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความดี ถ้าหากว่าเรามีความไม่ดีเรามีโอกาสที่จะเจอจะสัมผัสสิ่งที่เราไม่ปรารถนาทั้งที่เราไม่ปรารถนาแต่เราก็จะเจอสิ่งนั้น เพราะ ความเหมาะสม ภายในจิตในใจของเราเหมาะสมในสภาพที่ไม่ดีนั้น เรื่องเหล่านี้เราต้องคิดในเมื่อเราคิดแล้วก็เป็นธรรมที่จะเตือนจิตเตือนใจของเราให้ขยันขันแข็งไม่ประมาท อะไรเป็นความดีอะไรเป็นบุญเป็นกุศลอะไรเป็นการกระทำที่จะเป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์เราให้สูงส่งก้าวหน้า เราจะต้องรีบทำ เพราะลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันจะหยุดเมื่อไร ไม่มีเครื่องหมาย นี่มันจะหยุดเมื่อไรมันไม่ได้บอกล่วงหน้า พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้ประมาทให้ทำให้ยิ่งทำให้ยิ่งในขณะที่ลมหายใจเขายังเข้าและยังออกอยู่ ถ้าหากว่าเขาหมดเขาหยุดเขาไม่เข้าเขาไม่ออกเราจะทำความดี ต้องการที่จะสร้าง ความดีก็ไม่มีโอกาสที่จะทำไม่มีโอกาสที่จะสร้างได้เพราะหมดสภาพ ดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำลมก็เป็นลมไฟก็เป็นไฟ หมดสภาพแล้วไม่สามารถที่จะเอาดินเอาน้ำเอาลมเอาไฟอันนี้มาทำให้เป็นประโยชน์ขึ้นได้ ถ้าหากว่าดินน้ำลมไฟยังมีสภาพ ยังมีความสมบูรณ์ยังมีความสมดุล นี่ยังเป็นปกติ ก็สามารถที่จะทำสิ่งที่เราต้องการได้ ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนไม่ให้ประมาท การทำความดีให้รีบทำเหมือนกับไฟไหม้ผมบนศีรษะ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบอะไร เปรียบหน้าคิด เปรียบหน้าคิดเปรียบหน้าฟัง การทำความดีให้รีบทำเหมือนกับไฟไหม้ผลไหม้ผมที่ศีรษะให้รีบดับโดยเร็วพลัน ไฟไหม้ผมบนศีรษะเรารีบดับคัน ขนาดไหนเราก็ต้องทำคุณงามความดีบุญกุศลเหมือนกับไฟไหม้ผมบนศีรษะเรานี้ และพยายามทำให้ติดต่อ ถ้าหากว่าเราทำทิ้งๆกว้างๆทำแล้วก็เลิกละไป ต้นไม้ถ้าหากว่าเราจะปลูกแล้วก็ไม่ดูแลรักษา ปลูกทิ้งปลูกขว้างบางทีมันก็ตายไป จึงว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงสอนทั้ง การทำให้เกิดและสอนให้รักษาสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นนั้นให้ทรงไว้ไม่ให้เสียหายไป และมีการพยายามทำให้ยิ่งขึ้นไปในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นให้งอกงามยิ่งขึ้นไป เพราะทุกคนก็ ตะเกียกตะกายต้องการให้ได้ต้องการให้ถึง จุดที่ตั้งเอาไว้ แต่จะถึงแค่ไหนเพียงไร ขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับสติปัญญา คำว่าสามารถไม่ใช่ว่าทำงานเก่ง คนทำงานเก่งแต่ไม่มีความสามารถก็มี คำว่ามีความสามารถนี่สามารถรอบได้ ทำงานเก่งก็ทำงานเก่ง แล้วก็มีความสามารถในการที่จะให้เจ้านายยอมรับ อันนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้ทำงานเก่งเหมือนกัน และความสามารถที่มีความสำคัญ ก็คำว่าคุณธรรม คุณธรรมนี้ขาดไม่ได้ จะทำงานเก่ง เจ้านาย เมตตาแต่ขาดคุณธรรมก็ไปไม่ไหว ต้องมี ความสามารถในการทำการทำงาน มีความสามารถในการที่ให้เจ้านายและลูกน้องยอมรับ และมีความสามารถในการที่จะเอาชนะเจ้าของ ชนะใจเราเอง ชนะใจของเราที่ จะ คิดไปในทางที่จะดึงที่จะทวงเราไปในทางที่ต่ำ เราต้องเอาชนะเราให้ได้ เราต้องเอาชนะใจของเราที่คิด ที่จะดึงที่จะฉุดที่จะลากที่จะกด ลงไปในทางต่ำนั้นเราต้องเอาชนะใจเนี่ยใช่ไหมชนิดนี้ให้ได้ ถ้าหากว่าเราเอาใจ เราชนะใจของเราที่จะฉุดจะดึงจะกดเราไม่ได้ เรานี่ละจะเป็นผู้ที่กดเราเอง เรานี่ละจะเป็นผู้ที่เหยียบย่ำเราเองไม่มีใครเหยียบย่ำกดเราดอก เจ้านายจะเมตตาเราสักขันแค่ไหนเพียงไรก็ช่าง แต่เราไม่เมตตาเราในที่สุดก็ไปไม่ไหว จึงว่า ความเจริญก้าวหน้านี่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถหลายหลายด้าน ความสามารถในการทำการทำงาน ส่วนมากความสามารถในการทำงานทำการนี่ทางการทำงานนี่มีความสามารถ โดยกันทุกคน แต่ความสามารถในการที่จะให้เจ้านายยอมรับนี่ อันนี้บางทีมีความสามารถไม่เต็มไม่ ยิ่งหย่อนกว่ากัน ไป เขาว่าความอ่อนน้อม นี่เขาว่าความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้เป็นเสน่ห์ ของคนที่มีความอ่อนน้อมอย่างยิ่ง คำว่าอ่อนน้อมนี้แม้แต่เดินก็แสดงความอ่อนน้อม แม้แต่จะนั่งก็แสดงความอ่อนน้อม พูดจาปราศัยมีความอ่อนน้อมไปเสียทั้งหมด มือไม้ของเรานี่10 นิ้วไหว ไหวตลอดวันนิ้วมันก็ไม่สึกไม่หรอ ในไหว้ไส้ตลอดวันนิ้วของเราก็ไม่เคไม่ หมดไปแม้แต่ในนิ้วเดียว อันนี้ก็มีความสำคัญมาก จึงว่าความอ่อนน้อมนี่เป็นเครื่องประดับ คนให้มีความงาม ทุกระดับ มีความงามทุกเพศทุกวัย ความแข็งกระด้าง นี่เป็นการที่เรียกว่าทำลายความงามให้ลดน้อย ใครต้องการความงามต้องการให้มีเสน่ห์มหานิยม ต้องทำเราให้มีความอ่อนน้อมนอบน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ การอ่อนน้อมนอบน้อมถ่อมตนแก่ผู้อื่นนั่นละ เป็นการที่เรียกว่า นี่ให้คนอื่นนอบน้อมต่อเรา เราแข็งกระด้างกับเขาเราแข็งกระด้างกับเขา เราจะให้เขานอบน้อมกับเรามันเป็นไปได้ยาก จึงว่า ขึ้นอยู่กับความสามารถใครจะไปได้แค่ไหนเพียงไร สติปัญญามันสมอง ถึงจะสำเร็จมาจากสถาบันเดียวกันก็ช่าง นี่เวลาทำงานนี่มันสมองก็ยิ่งหย่อนกว่ากัน ใน ความสามารถใน การทำงาน ที่เรียกว่านอกเหนือจากวิชาการที่เรียนมามันมี อันนี้ก็มีความสามารถมากๆคนมีความสามารถมีมันสมองดี นี่อันนี้สามารถที่จะสร้างเจ้าของให้ก้าวหน้าไปได้ไกล คนมีมันสมองไม่ดีมีแต่วิชาความรู้มีแต่ที่เรียนมาก็จะเอาแต่วิชาความรู้ที่เรียนประมาณนั้นละเอาไปปฏิบัติหน้าที่การงาน บางทีวิชาความรู้มันไม่ถูกกับสถานที่ที่เราไปทำการทำงานนั้น ทำงานก็ผลของงานก็ไม่ใครจะปรากฏเท่าที่ควร สรุปแล้วจะก้าวไปแค่ไหนเพียงไรก็ช่างให้ตั้งใจทำงานเต็มสติกำลังความสามารถของเราทุกคน ก็เป็นการสร้างเราให้มีความก้าวหน้า แล้วก็เป็นการสร้างชื่อสร้างเสียงของเราทั้งนั้น แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ประเทศชาติบ้านเมืองนี่ ที่จะอยู่ในการหนึ่งในเรื่องทางโลกก็เหมือนกันในทางธรรมก็เหมือนกัน ใครจะมีความรู้ความสามารถแค่ไหนเพียงไรก็ช่าง ให้ตั้งใจทำ เต็มสติกำลังความสามารถ นี่เรามีความสามารถแค่ไหนเพียงไร ก็ทำตามความสามารถที่เรามีอยู่นั่นในทางชอบธรรมนี่ ทำให้ถูกต้องตามใน ชอบธรรมเป็นสติกำลังความสามารถของเราโอกาสที่จะถอยหลังไม่มี มีแต่ที่จะเดินไปหน้า ถึงจะเดินไปช้าก็ยังดีกว่าไม่เดินหรือยังดีกว่าถอยหลัง การกระทำที่ไม่ชอบธรรมเป็นการกระทำแล้วถอยหลัง การกระทำที่ถูกต้องถึงจะมีความสามารถน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป การปฏิบัติจิตใจ ของเราให้เข้าถึงความ สงบหรือเข้าถึง คุณธรรม นี่ก็เหมือนกัน ให้มีความพยายามให้เต็มที่เต็มสติกำลังความสามารถ เต็มสติกำลังความสามารถแต่บางทีการเดินทางไปนั้นบางทีก็ละช้าบางคนก็ไปเร็วบางคนก็ไปช้าเพราะความสามารถของแต่ละคนไม่เสมอกัน เหมือนกับเครื่องยนต์รถหรือว่าเครื่องบินอะไรก็ช่างเรือยนต์อย่างนี้เร่งไปเต็มปีจักรเร่งเร่งแต่เต็มที่แต่ความเร็วก็ไม่เสมอกัน ผลของการปฏิบัติธรรมของแต่ละเราแต่ละท่านก็เหมือนกัน นี่จะให้มันสม่ำเสมอกันไม่ได้ เพราะความสามารถ ที่มีอยู่ในเรานี้ยิ่งหย่อนกว่ากัน ถูกอยู่ นี่มีกองดินเหมือนกันมีกองน้ำเหมือนกันมีกองลมเหมือนกันมีกองไฟเหมือนกัน นี่มีกองธรรมะคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นี่เสมอกันหมดแต่จิตใจนั้นนี่ มีคุณธรรมยิ่งหย่อนกว่ากันคำว่าคุณธรรมนั้นหมายถึงบารมีที่สะสม บารมีที่สั่งสมมายิ่งหย่อนกว่ากัน พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสไว้ผู้ที่มีบารมีสะสมไว้แก่กล้า พระได้ยินได้ฟังนี่พระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดง ขณะเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะได้สำเร็จมรรคผล เปรียบเหมือนกับดอกบัว ที่พ้นน้ำแล้วนี่แสงอาทิตย์ ไอ้ โผล่ขึ้นมาดอกบัวนั้นก็บานทันที นี่อุปมาวันดอกบัวสีเรานี่ ถึงจะตั้งอกตั้งใจมีศรัทธาเสมอกัน แต่ผลของการปฏิบัตินี่จะให้ ได้ผลเสมอกัน ไม่ได้ นี่แต่ถึงจะไม่เสมอกัน ท่านผู้มีความภาคความเพียรก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ เป้าหมายคือยังไงเป้าหมายอยู่ที่ไหนเป้าหมายก็คือความบริสุทธิ์ของใจ นี่เป้าหมายก็คือความบริสุทธิ์ของใจ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดมีเป้าหมายอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของใจนี่พระพุทธเจ้าได้สำเร็จมรรคผลก็คือได้สำเร็จได้ตรัสรู้ได้รู้เห็นใจที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านั่นเอง เรียกเป้าหมาย นี่พระสาวกของพระพุทธเจ้าสำเร็จเป็นสำเร็จสมบูรณ์เป็นพระสาวกก็คือเจอเห็นใจที่บริสุทธิ์ของพระสาวกนั่นเอง บรรดาเราก็เหมือนกันมีผู้เป้าหมายถึงบรรลุถึงเป้าหมายก็คือบรรลุถึงความบริสุทธิ์ของใจ บริสุทธิ์ของใจที่ใจของเรามีอยู่นี้ ไม่ใช่บรรลุ ธรรมที่อื่นไม่ได้สำเร็จมรรคผลที่อื่นไม่ใช่ไปสวรรค์ไปนิพพานที่อื่นนี่ไปสวรรค์ก็คือหมายถึงใจของเราเนี่ยนะเป็นมีความสุขสมบูรณ์ปีติเบิกบานเนี่ยนี่บัตนิพพานก็ใจของเรานี่แหละเป็นนิพพานขึ้นมานี่มีแต่ไอ้ความสะอาดบริสุทธิ์ของใจสิ่งที่ไม่สะอาดสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์หมายถึงว่ากิเลส อันตัณหาอาสวะทั้งหลายมันดับไป พระนิพพานแปลว่าความดับอะไรดับเล่ากิเลสทุกอย่างกิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดดับขาดจากจิตจากใจ ใจดวงนั้นนี่เป็นพระนิพพานขึ้นมา นี่บรรดาเราทั้งหลายมีเป้าหมายถึงจุดนี้เป้าหมายถึงจุดนี้ไม่ใช่จุดโน้นไม่ใช่เมืองพระนิพพานอยู่โน้นไม่ฟากฟ้าป่าหิมพานต์ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไม่ เมืองพระนิพพานอยู่ในความบริสุทธิ์ของใจ ใจของเราเดี๋ยวนี้ไม่บริสุทธิ์ในเมื่อใจก็อยู่ในเราใจของเราไม่ที่ไม่บริสุทธิ์อยู่ในเราใจที่บริสุทธิ์ก็ใจดวงนี้ก็อยู่ในเราเหมือนกัน จึงว่าพระนิพพานไม่ใช่อยู่ไกลไม่ใช่อยู่ที่อื่นในเมื่อมีการชำระในเมื่อมีการขัดเกลา ในเมื่อมีการซักการฟอกความไม่สะอาดคือกิเลสตัณหาอาสวะทั้งหลายเป็น ของที่ไม่สะอาด หมดจดหมดสิ้นไปในขณะใด ใจของเราก็ถึงพระนิพพานเมื่อนั้นนี่เราทั้งหลายต้องการจุดนี้แต่การที่จะเดินทางไปถึงจุดนี้ นี่ต้องอาศัยวาสนาบารมี บารมีที่พระพุทธเจ้าไอ้ที่บารมีที่บำเพ็ญมาแล้วแต่ชาติปางก่อนพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าให้มุ่งเฉพาะ หรือว่าเห็นความสำคัญเฉพาะกรรมการกระทำปัจจุบันหรือข้อปฏิบัติในปัจจุบันเท่านี้ข้อปฏิบัติที่เป็นอดีตก็มีความสำคัญอย่างพระพุทธเจ้าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยพระบารมีสะสมสั่งสมมามากถึงสี่อสงไขยแสนมหากาพย์บารมีที่บำเพ็ญบารมีที่สร้างรวมอยู่ในใจ รวมอยู่ในใจดวงเดียวในเมื่อเต็มเปี่ยมสมบูรณ์บริบูรณ์พอที่จะยังสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นที่ใจ ก็สิเกิดขึ้นที่ใจนี่ได้ นี่บรรดาพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันที่เกิดท่านได้ยินได้ฟังและได้สำเร็จมรรคผลทันยุคทันสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่นี่ก็ล้วนแล้วแต่ได้สร้างบารมีมาสร้างบารมีร่วมกับพระพุทธเจ้าก็มีมากนี่ ใช่จึงว่าบารมีเป็นของไม่มีความสำคัญมากเราทำกันเดี๋ยวนี้นี่ถึงปฏิบัติธรรมนี่เพื่อบรรลุเป้าหมายคือความบริสุทธิ์ของใจถ้าหากว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายจุดหมายปลายทางการกระทำของเราก็เป็นบารมี นี่การเกิดการตายของเราในเมื่อยังไม่รู้เป้าหมายยังจะต้องเกิดต้องตายต้องเกิดต้องตายต่อไปการเกิดการตายของเราในเมื่อเรามีบารมีธรรมการเกิดการตายของเรานี้เราจะ ได้รับความสะดวกสบายตลอดนี่ ถ้าหากว่าบารมีธรรมของเราไม่มีอันนี้ แม้เป็นไปได้ยากมากในการที่จะเกิดตายเกิดตายในการข้างหน้าต่อไป พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสอนให้พากันทำความดีให้มากๆความชั่วอย่าพากันทำเสียเลยเพราะความชั่วทำแล้วเดือดร้อนภายหลัง เดือดร้อนในชาตินี้เดือดร้อนในขณะทำนี่เดือดร้อนในชาตินี้ตายไปแล้วไม่ใช่จะหมดความเดือดร้อนเพราะความชั่วทำแล้วใจเป็นผู้ที่รับผลของความชั่วการกระทำความชั่ว นี่ใจมันไม่ได้ตายเป็นตายเฉพาะร่างกายเท่านั้นใจไปเกิดที่ไหนใจไปเกิดที่ไหนใจดวงนั้นเป็นใจที่มีความชั่วสัก มีความชั่ว อยู่ในดวงอยู่ในจิตในใจนั้นใจดวงนั้นก็มีแต่ที่จะรับความเดือดร้อน ใจที่มีบุญมีกุศลใจที่มีความดีจะเกิดจะตายจะเกิดจะตายก็มีแต่ที่จะรับความสุขในการที่เกิดแก่เจ็บตายต่อไปข้างหน้าตามภาษาโลกนี่ จึงว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเถอะเพราะอยู่ตรงไหนก็มีธรรม นี่มีธรรมที่จะศึกษา มีธรรมที่จะคิดค้นพิจารณา นี่พระพุทธเจ้าอยู่ถึงเมืองอินเดีย นี่ เขาว่าในถ่ายทอดหลักการวิธีการ หมายถึงข้อปฏิบัติก็หมายถึงให้เพื่อให้รู้เพื่อให้เข้าใจให้แจ่มแจ้งในธรรมะ ธรรมะก็คือกายธรรมะก็คือใจอยู่ตรงไหนจะเป็นเชื้อชาติใดๆเชื้อแขกเชื้อฝรั่งเชื้อเจ๊กเชื้อจีนเขมร แกวยวนมีธรรมะด้วยกันทั้งนั้นธรรมะก็คือกายธรรมะก็คือใจ เรามีกายด้วยกันทุกคนเรามีใจด้วยกันทุกคน